สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวซอส ระบบภายในข้างในกันนะ ก็ frontend ก็จะเป็น frontend แบบเซิร์ฟแท้นะครับ ส่วนรูปนี้ ผมเปลี่ยนให้ฟรีนะ เอารูปมาให้ผมมา แล้วก็เครดิตทั้งหมดภายในซอสนะผมเปลี่ยนให้ ฟรีทั้งหมดเลยนะ ถ้าใครอยากเปลี่ยน แล้วก็ติดตั้งฟรีนะ ซื้อไป ระบบก็ทั่วๆไปนะครับ ก็ มีชื่อสี 20 สี มีโชว์ rank บนหัว มีระบบยศ ก็รูปยศนี่เปลี่ยน ผมเปลี่ยนให้ฟรีนะ เอาหารูปมาเหมือนกัน แล้วก็ชื่อสีนะ ชื่อสีนี่ผมลงไว้ 12 13 สี นี่นะ 4 5 6อันนี้ นี่นะ สีส้ม ฟ้า อันนี้ตรงหมดเลยนะครับ อันเนี้ยชื่อนี่ตรงหมดเลย ตามนี้เลย แล้วก็ระบบแลกของกด P แลก ได้นะ ปกติเป็น RGB แล้วก็ ระบบกล่องสุ่ม นี่นะ กล่องสุ่ม ปรับผ่าน SQL ปกตินะ ไม่เด้ง นะปกติ เด้งได้นะ แล้วก็กล่องสุ่มแบบ csgo นะครับ นี่ผมไม่ได้ ลงรูป ได้นะ ปกตินะ ไม่บั๊กไม่หมุนนะ ใช้ได้ <coughs> แล้วก็ ระบบ Log Trad นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะล็อก นี่นะครับ Log Trad ผมเอาอีกตัวมาเทรด ระบบทุกระบบในนี้ผม ขายแยกหมดเลยนะครับ ถ้าจะเอา ให้พร้อมโค้ดเลยได้ครับ เฉพาะแยกนะ มี Log Trad มาดูเช็ค อันนี้ สีชมพูสี กล่องส้มนี่ นี่นะครับมาแล้ว นี่ก็เป็นบอกคนเทศ นี่คนเทศให้คนนี้ ไอเทมแล้วก็จำนวนมีนะครับ ระบบคร่าวๆก็เนี่ยประมาณนี้ คร่าวๆประมาณนี้เลย Log Trad เปลี่ยนชื่อสีในเกม เปิดกล่องแบบ csgo ครับ ปรับผ่าน SQL ธรรมดา แล้วก็ระบบ Dev แล้วก็ กด H เดินทะลุเฉพาะ Dev มาแล้วก็กด F กด F โดดสูงแบบ New Z แล้วก็ Dev เปิดคลังที่ไหนก็ได้นะ เนี่ย ที่เหลือก็เหมือนทั่วๆไปเลยนะ เหมือนซอสทั่วๆไปเลย แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ